พระมหากษัตริย์องค์ต่อมาในยุครัตนโกสินทร์ คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย แต่เดิมท่านชื่อว่าฉิมนะครับ ท่านได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกในฐานะเป็นบุคคลสำคัญ ที่มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรมระดับโลก พระราชกรณียกิจที่สำคัญในยุคของท่านแบ่งออกเป็นด้านวรรณกรรม ด้านดนตรีและนาฏศิลป์ นี่เราจะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงได้รับการยกย่องเรื่องวัฒนธรรมใช่ไหม จากองค์การยูเนสโกนะ ผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรมระดับโลก แล้วก็มีเรื่องของสถาปัตยกรรม เรื่องของประติมากรรม คือการงานปั้นงานแกะสลัก มีความโดดเด่นได้ในด้านเหล่านี้ สถาปัตย์ก็โดดเด่นนะครับ ใน ใน อ้าว ออกก่อน มันค้าง จะค้างอีกนานไหม อ่ะ ดูหน้าต่อไปเนาะ อ่ะ หมดแล้ว มี มีแค่สองหน้าเท่านั้นเอง คำถามของคุณครู คุณครูก็จะถามว่า สถาปัตยกรรม หรือว่าผลงานด้านสถาปัตยกรรมนะครับ ที่มีอยู่ในยุคของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะ ข้อไหนที่เป็นผลงานด้านสถาปัตยกรรมที่มีในยุคของท่าน นักเรียนเลือกครับ ข้อไหนบ้างนะครับ ข้อใดบ้างที่เป็นผลงานด้านสถาปัตยกรรมในยุคของสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เลือกเลือกครับ ติ๊กเอาให้หมดนะครับ